สังขรณ์กันต่อมาตามยุคสมัย เช่น ราวพุทธศักราช หกร้อยเจ็ดสิบสี่ พระเจ้าหุวิชกะกษัตริย์แคว้นมคธ ส่งช่วยสร้างเสริมให้เป็นศิลปะต้นแบบ เป็นสถูปใหญ่ของพระพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงแผ่ไปไกล หลวงจีนถังซัมจั๋งเรียกมหาโพธิวิหาร อันเป็นผลิตผลทางสถาปัตยกรรมของอินเดีย มหาวิหารหลังนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นโพในปัจจุบัน พระเจดีย์มหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยมีแท่นวัชรอาสน์อยู่ตรงกลาง สูงตามรูปทรงกลวยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุต วัดรอบฐานได้ประมาณ แปดสิบห้า เมตรเศษ ตั้งอยู่บนอาคารรองรับสองชั้น มีเจดีย์บริวารทั้งสี่ด้าน รอบบริเวณมีเสาหินทรายที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช มีรั้วล้อมไว้อย่างแข็งแรง ปรากฏร่องรอยการบูรณะสืบต่อกันมาหลายยุค บริเวณมหาโพธิวิหารได้กลายเป็นที่ที่สำคัญที่สุด เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใต้ต้นโพนี้ ประกอบกับที่นี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณนับถืออยู่แล้ว เท่ากับว่าบริเวณนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก มหาชนทั้งหลายกล่าวกันว่า ที่ต้นโพตรัสรู้แห่งนี้เป็นสะดือของโลก หรือปัทวินาภิมณฑล เพราะเป็นที่ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงมาตรัสรู้ที่นี่ทั้งนั้น และไม่มีสถานที่อื่นจะสามารถรองรับน้ำหนักของการตรัสรู้ได้ โพธิรุกขะ คือต้นไม้โพนี้ย่อมถือว่าเป็นเสมือนขวัญใจของชาวพุทธทั่วโลก
กยะยากุสานี่คือผิดกับยาคาที่ว่า รากหอม รากหอมปัจจุบันยังมีแขกก็ยังถือว่าเป็นเป็นหญ้ามงคล พวกพราหมณ์เนี่ยจะทำพิธีต้องใช้หญ้านี่มาเป็นสื่อ พระองค์ก็ปูหญ้าก็อธิษฐาน เห็นว่าเหมาะก็อธิษฐานเลยว่า ถ้าหากข้าพเจ้าเรียตรัสรู้เป็นสมมาพุทธเจ้าและข้าพเจ้าจะไม่ขอรู้แก้วสายนี้ก็พระองค์ก็ประทับนั่งพอประทับนั่งก็หญ้ากุสะนั้นกลายเป็นรัตนบัลลังก์
พระแท่นวัชรอาสน์ วัชรอาสน์หรือบัลลังก์เพชร เป็นแท่นหินสี่เหลี่ยม สลักสลาวลวดลายศิลปกรรมเป็นแบบฉบับที่ดีเลิศ อันพระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างขึ้นไว้ณรัตนบัลลังก์ที่พระพุทธองค์ประทับตรัสรู้ใต้ควงไม้โพธิ์ ขนาดยาวเจ็ดฟุตหกนิ้ว กว้างสี่ฟุตสิบนิ้ว หนาหนึ่งฟุตครึ่ง และสูงสามฟุต การที่ทรงสร้างเป็นแท่นศิลา และเรียกว่าวัชรอาสน์ ก็เพื่อให้เป็นที่น้อมระลึกว่า เมื่อพระองค์ประทับนั่งที่โคนต้นโพนี้เพื่อตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงตั้งสัตย์อธิษฐานว่า หากพระพุทธองค์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็จะไม่ทรงลุกขึ้นจากที่นี่เลย ในการตรัสรู้ปฐมสมโพธิ เล่าเรื่องการตรัสรู้ไว้ว่า เมื่อพระมหาบุรุษเสด็จขึ้นประทับบัลลังก์แล้ว ขัดสมาธิ ผินพระพักตร์ตรงไปยังปราจีนทิศ หันพระปฤษฎางค์ ไปทางลำต้นโพธิพฤกษ์ ก่อนที่จะทรงเริ่มบำเพ็ญเพียรด้วยสมาธิจิต ได้ทรงตั้งสัตยาธิฐานในพระทัยว่า หากยังไม่ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตราบใดแม้โลหิตและมังสะจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตามที จะไม่เลิกละความเพียรโดยลุกไปจากที่นี้โดยเด็ดขาด พระมหาบุรุษทรงเจริญญาณอันเป็นองค์ปัญญาขั้นสูงทั้งสามประการ ยังองค์พระโพธิญาณให้เกิดขึ้นเป็นลำดับ ตามระยะกาลแห่งยามสาม อันเป็นส่วนราตรีนั้นคือ ในปฐมยามทรงบรรลุปุเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกอดีตชาติที่พระองค์ทรงบังเกิดมาแล้วทั้งสิ้นได้ ในมัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ บางแห่งเรียกว่าทิพยจักษุ สามารถหยั่งรู้การเกิดการตาย ตลอดจนการเวียนว่ายของสรรพสัตว์อื่นได้หมด ในปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคคยญาณ ทรงปรีชาสามารถทำอาสวะกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นไปด้วยพระปัญญา ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยอนุโลมและปฏิโลม ก็ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในเวลาแต่ก่อนกาล ในวาระนั้น อัศจรรย์ก็บังเกิดมี พื้นมหาปฐพีอันกว้างใหญ่ก็ไหวหวั่น พฤกษชาติทั้งหลายก็ผลิดอกออกช่องามตระการ เทพเจ้าทุกชั้นฟ้าก็แซ่ซ้องสาธุการ โปรยปรายบุปผามาลัย ถวายสักการะ เปล่งวาจาว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ด้วยปิติยินดี เป็นอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาในกาลก่อน สัตตมหาสถาน คือสถานที่ทรงยับยั้งอยู่เพื่อเสวยวิมุตติสุข หลังจากทรงตรัสรู้แล้วเจ็ดแห่งแห่งละเจ็ดวันรวมสี่สิบเก้าวัน โพธิบัลลังก์อยู่ในปริมณฑลที่ทรงตรัสรู้ พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ณบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์เป็นสัปดาห์แรก ทรงใคร่ครวญปฏิจจสมุปบาท ทั้งปฏิโลมและอนุโลมทั้งสายเกิดและสายดับ ทรงเปล่งอุทานว่า เราท่องเที่ยวมานานสี่อสงไขย กำไรอีกแสนกัป ณบัลลังก์แห่งนี้เป็นวิชัยบัลลังก์เป็นมงคลบัลลังก์ เราจะนั่งอยู่เหนือบัลลังก์นี้ตลอด ตราบใดดำริของเรายังไม่บริบูรณ์จักไม่ลุกขึ้น แล้วส่งเข้าสมาบัติ ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขโดยโพธิบัลลังก์ตลอดเจ็ดวัน อนิมิตเจดีย์ เจดีย์ทาสีขาวตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระบรมศาสดาประทับยืนทางด้านทิศเหนือ ทรงลืมพระเนตรแลดูบัลลังก์และต้นโพธิ์อันเป็นสถานที่บรรลุแห่งพระบารมีทั้งหลาย ด้วยดวงพระเนตรที่ไม่กระพริบอยู่ตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้จึงชื่อว่าอนิมิตเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ ณ บริเวณข้างพระเจดีย์ด้านทิศเหนือ มีหินทรายสลักเป็นดอกบัวบานรับแสงอาทิตย์จำนวนสิบเก้าดอก ที่พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่สาม อยู่ระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับอนิมิตเจดีย์ พระบรมศาสดาทรงนิรมิตที่สำหรับเดินจงกรมระหว่างโพธิบัลลังก์กับที่ประทับ ยืนเพ่งอนิมิตเจดีย์ เพื่อเสด็จจงกรมจากทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก ทรงปฏิบัติเช่นนี้ตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้จึงมีชื่อ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนครเจดีย์ สถานที่ด้านทิศเหนือของพระมหาเจดีย์ ลักษณะรูปทรงเป็นวิหารสี่เหลี่ยมไม่มีหลังคามุง กว้างประมาณสิบเอ็ดฟุตยาวประมาณสิบสี่ฟุต รอบข้างเต็มไปด้วยเจดีย์โบราณ มีพระพุทธรูปสมัยคุปตะและสมัยปาละ พิจารณาแล้วเห็นว่า น่าจะมีผู้นำมาตั้งไว้ในสมัยหลัง อรรถกถาเล่าว่า เทวดาทั้งหลายเนรมิตเรือนแก้วทางทิศพายัพทางต้นโพถวายพระพุทธองค์ให้ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรในเรือนแก้วนั้น และทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎก และสมันตปัฏฐานอนันตนัย ซึ่งจะมีนัยยะไม่สิ้นสุดในพระอภิธรรมนั้น โดยพิสดาร ทรงปฏิบัติอยู่เช่นนี้ตลอดเจ็ดวัน สถานที่นี้จึงชื่อว่า รัตนคระเจดีย์ ต้นอชปาละนิโครธ สถานที่แห่งนี้อยู่ระหว่างแม่น้ำโมหนีกับแม่น้ำเนรัญชรา ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักกับเนินดินบ้านนางสุชาดา บริเวณนั้นมีต้นไทรใบใหญ่อายุประมาณหนึ่งร้อยปีขึ้นไป พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่ห้า ณ ควงไม้ไทรที่มีชื่อว่าอาชปาละนิโครธตลอดเจ็ดวัน และทรงพิจารณาถึงบุคคลที่สมควรรับฟังคำสอนณที่แห่งนี้ เกิดคำอุปมาแห่งบุคคลเหมือนอุบลสี่เหล่า และท้าวสหัมบดีพรหมได้กราบทูลอาราธนาแสดงธรรม สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนจะตรัสรู้ พระมหาบุรุษได้ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ธิดากดุมพีแห่งอุรุเวลาเสนานิคม ณภายใต้ควงไม้ไทรแห่งนี้เช่นกัน สมุจลิน สถานที่ประทับเสวยวิมุตติสุขแห่งนี้ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นศรีมหาโพธิ์ประมาณสองกิโลเมตร ห่างจากแม่น้ำเนรัญชราประมาณครึ่งกิโลเมตร อยู่ใกล้กับหมู่บ้านมุจลิน พระพุทธองค์เสด็จมาเสวยวิมุตติสุข ประทับที่โคนไม้มุจลินเป็นเวลาเจ็ดวัน ในสัปดาห์ที่หกหลังจากทรงตรัสรู้แล้ว ในช่วงนั้นพายุพัดเมฆฝนมามีฝนตกพรำตลอดเจ็ดวัน พระยามุจลินทนาคราชได้เข้าถวายอารักขาด้วยการแผ่พังพานพร้อมด้วยขนดเจ็ดรอบ เพื่อป้องกันความหนาว ลม ฝน แดด เหลือบ ยุง มิให้เบียดเบียนพระพุทธองค์ เมื่อฝนหยุดตกแล้ว มุจลินทนาคราชจึงคลายขนด แล้วจำแลงรูปของตนเป็นมานพหนุ่ม ถวายนมัสการณเบื้องพระพักตร์ต้นราชายตนะ สถานที่นี้มีต้นไม้เกตชื่อ ราชายตนะ ที่พระพุทธองค์เคยประทับเสวยวิมุตติสุขนั้น อยู่ทางทิศใต้ของต้นศรีมหาโพธิ์ ห่างจากแม่น้ำเนรัญชราไปทางทิศตะวันตกประมาณสองกิโลเมตรครึ่ง ในสัปดาห์ที่เจ็ดหลังจากทรงตรัสรู้แล้ว พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุข ณบริเวณควงไม้ราชายตนะ ได้มีพ่อค้าสองพี่น้องคือตปุสะและภาลิกะ นำเกวียนบรรทุกสินค้าจากอุกละชนบทเดินทางมาถึงที่ประทับ เกิดความเลื่อมใส จึงพากันเข้าเฝ้า พร้อมทั้งได้ถวายข้าวสัตตุชนิดก้อนและชนิดผง จากนั้นพ่อค้าสองพี่น้องจึงได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระพุทธ พระธรรมเป็นสรณะตลอดชีวิต เมื่อสิ้นสุด สี่สิบเก้า วัน พระพุทธองค์ก็เสด็จกลับไปประทับณอัชปาละนิโครธอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเมตตา พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระประธานในพระเจดีย์พุทธคยาที่อยู่คู่กันกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ สร้างด้วยหินแกรนิตสีดำในสมัยปาละ อายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี มีพระพักตร์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เสมือนหนึ่งเป็นตัวแทนแห่งการระลึกถึงพระเมตตาคุณของพระพุทธองค์ ที่เมื่อทรงตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้ว ได้เมตตาโปรดสั่งสอนสัตว์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้ได้รู้ตาม องค์พระพุทธเมตตาและเจดีย์มหาโพธิ์พุทธคยา ได้ผ่านกาลเวลาและรอดพ้นจากการทำลายของผู้นับถือศาสนาอื่น จนเป็นหนึ่งในจุดหมายของการเดินทางจาริกแสวงบุญของพุทธศาสนิกชนจากทุกนิกาย หลากหลายวิถีปฏิบัติบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสูงสุด